การเพิ่มยอดผู้ติดตามใน IG นะคะ แบบปลอดภัย 100%เลย สามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการเลยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นอยากให้เพื่อนมาติดตามเราก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะคะ ได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะ คลิปของเราโพสต์ของเราที่โพสต์ไปก็จะขึ้นฟีดแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บที่เราจะใช้วันนี้นะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า KM Social นะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการเหมือนกันก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือว่าจะสแกน QR code หน้าปกคลิปก็ได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok นะคะ แล้วก็มีบริการแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ IG นะคะ เรากดไปที่ IG เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ แล้วก็จะมาเพิ่มผู้ติดตาม IG นะคะ บริการก็จะมีบริการให้เลือกอยู่ 4 บริการนะคะ เราก็สามารถเลือกอ่านดูได้นะคะ ว่าเราถูกใจบริการไหนนะคะ นี่เราก็จะใช้อันแรกนะคะ ลิงก์เราก็กลับไปที่ Instagram ของเราคัดลอกลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรามาเลยค่ะนำลิงก์มาใส่แล้วนะคะ ก็สามารถใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายประมาณ 14 บาทก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ กับการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ สั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้เลย แสดงว่าคุณสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ติดตามของเรานะคะ ตอนนี้มีอยู่ 1 คนนะคะเราก็จะมารีหน้าอินสตาแกรม1ทีนะคะและยอดของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จาก 1 คนนะคะ ก็เป็น 116 คนนะคะ